สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อข้างนะคะ ต่อข้างๆเอวนะคะ พอเราได้คอหลังคอหน้าเสร็จแล้วนะคะ คอหน้าคอหลังเสร็จแล้วนะคะ แล้วมันจะมีตรงนี้ค่ะ ตรงเอวตรงนี้นะคะ ตรงข้างนี้ค่ะ ตรงข้างนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะคะ มุมชนมุมเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มาตรงนี้นะคะ อันนี้ข้างหลังนะคะ ข้างในนะคะ อันนี้ข้างใน อันนี้ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราทำแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เอาเส้นมาร์กไว้เป็นใต้รักแร้นะคะ ตรงนี้เป็นวงแขนค่ะ วงแขนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะจ้า พอเราถึงจุดกึ่งกลางแล้วนะคะ พอคอหนึ่งครั้งตรงนี้ค่ะ พอคอหนึ่งครั้ง พอคอสองครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จับมุมชนกันเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ 2 1 2 1 เหมือนเดิมค่ะ ปลายชนกันนะคะ มุมชนกัน แล้วก็ถักให้ครบทุกจุดเลยนะคะ ที่เราจะต้องต่อกันนะคะ อย่างนี้นะคะ 1 2 1 2 โซ่หนึ่ง พลิกกลับไปกลับมานะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ 1 2 1 2 โซ่หนึ่ง หนึ่ง อย่างนี้นะคะ 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 แล้วก็ 1 2 3 4 แล้วก็จุดตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 แล้วก็เชื่อมมาอีกฝั่งหนึ่งเลยจ้า อีกข้างหนึ่งเลยนะคะ คอทอเลยค่ะ 1 2 3 4 1 2 1 แล้วก็ 1 2 1 2 โซ่ 1แล้วก็อย่างนี้เลยนะคะ 1 2 1 2 โซ่ 1 เหมือนเดิมนะคะ 1 2 1 2 โซ่ 1อย่างนี้เลยนะคะ 1 2 1 2 โซ่ 1 1 2 1 2 โซ่ 1แล้วก็ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ มุมชนกันนะคะ ดึงรวบหมดโซ่ 1แล้วก็ 1 2 1 2 โซ่ 1แล้วก็ 1 2 1 2 โซ่ 1แล้วก็ อย่างนี้นะคะ 1 2 1 2 1 2 1 2อย่างนี้เลยค่ะ 1 2 1 2 1 2แล้วก็ 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ 1 2 3 4แล้วก็เชื่อมต่อเลยจ้า อย่างนี้ 1 2 3 4เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนนะคะ ว่าโอเคไหม นี่ค่ะเขาจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้มุมนี้ก็จะชนกันตรงนี้นะคะมุมนี้ก็จะชนกันตรงนี้ แต่ว่าถ้าเราจะทำมาอย่างนี้มันก็ไม่ได้มันก็จะบานไป มันก็จะบานไปนะคะไม่ได้ แบบนี้มันจะบานไปค่ะ ไม่ได้ค่ะ ถ้าเราจะทำตรงนี้เป็นรักแร้นะคะ ก็ไม่ได้ไม่สวย เราก็ต้องต่อแบบนี้นะคะ มุมชนมุม มุมชนมุมตรงนี้ แล้วเราก็พับมาอย่างนี้ ได้อย่างนี้เลยค่ะ ตามนี้เลย แล้วมันก็จะตรงมานะคะ ก็จะตรงมาเป็น อย่างนี้นะคะ โอเค เราถักไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะว่ามันจะโอเคไหม หนึ่ง สอง หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่หนึ่งนี้นะคะ นี่ หนึ่ง สอง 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 อย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น 3 จุดที่เราจะต้องเชื่อมกันค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เราก็จะเชื่อมกันนะคะ ก็ทำแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้เราก็ทำแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ให้ได้ 3 เส้น 3 เส้นแบบนี้ แล้วเราก็รวบหมดเลย แล้วเราก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับ แล้วก็ หนึ่ง สอง พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอาที่มาร์กออกนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ สามมุม สามมุมแบบนี้นะคะ เหมือนเดิม สามมุมแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง แล้วก็แบบนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใต้รักแร้นะคะ ตรงนี้เป็นใต้รักแร้ วงแขนค่ะ นี่วงแขน และตรงนี้เป็นใต้รักแร้นะคะ ตรงนี้ เพราะน้องเขาแขนเล็กมากค่ะ ก็เลยทำไซส์เล็กนะคะ ไซส์ประมาณ XS กับไซส์ S ค่ะ ใส่ได้ ก็คือ 35 36 แต่ถ้าของเพื่อนๆก็ไซส์ใหญ่ก็ ถักเพิ่มดอกเอาแล้วก็ลองรีดดูนะคะว่า แล้วเราเอาลองมาสวมดูว่ามันโอเคไหมเราใส่ได้ไหม 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็ตรงนี้นะคะ 1 2 3 4แล้วก็เชื่อม 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็1 2โซ่1แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเลยจ้า1แล้วก็1 2 1 2 1 2 1 2 1พลิกกลับ โซ่1คอทอ1คอทอ2คอทอ1คอทอ2 1 1 2 1แล้วก็1 2 1 2แล้วก็โซ่1นะคะ แล้วก็มามุมนี้ค่ะมุมสามเหลี่ยมนะคะ เราก็รวบหมดเลยแล้วก็โซ่1อย่างนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิม1 2 1 2 1อย่างนี้ค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามมุมตรงนี้ค่ะ สามเหลี่ยมสามมุมนะคะ เดี๋ยวเราทำให้เสร็จเลยนะคะ โอเค ต่อไปก็โซ่1แล้วก็1 2 1 2โซ่1อย่างนี้นะคะ1 2 1 2 1 2 1 2 หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อย่างนี้นะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้เราจะจบงานแล้วนะคะ จบชิ้นงาน ตัดไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ พอเรารีดไปแล้วมันก็จะสวยนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นขอบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แขน อันนี้คอ แขน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ขอบเสื้อนะคะ ต่อไปเรามาต่อฝั่งนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่ออีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ค่ะ มาต่ออีกข้างนะ โอเค ต่อฝั่งนี้ เหมือนเดิมค่ะ เอาหลังชนหลังเหมือนเดิม พอเรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะ คอทอสองครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วนะคะ แล้วเราก็จับชิ้นงานมา แล้วก็เอาหลังชนกัน มุมชนกันนะคะ เหมือนเดิม หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง สอง สาม สี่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  หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง ทำไปเรื่อยๆ เลยนะคะ เดี๋ยวแอดขอสปีด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วเราก็มาถึงจุดสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ค่ะ สามมุมนะคะ แล้วเราก็รวบหมดเลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ไปอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ทำไปเรื่อยๆ เลยนะคะ หนึ่ง สอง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  หนึ่ง ตรงนี้เรามาถึงจุดใต้รักแร้แล้วนะคะ ที่เรามาร์กไว้นะคะ ตรงนี้ค่ะจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ดึงขึ้นมา แล้วเราก็ถอดอันนี้ออกก็ได้ค่ะ ถอดจุดที่เรามาร์กไว้อย่างนี้นะคะ มันจะมี 3 จุดใต้รักแร้นะคะ อย่างนี้แล้วต่อไปก็ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็รวบหมดเป็น3เส้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่1แล้วก็พลิกกลับมา 1 2 1 2แล้วก็โซ่1แล้วก็ มาตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วเรามันก็จะได้เป็น รักแร้ใต้แขนอย่างนี้นะคะ เพราะอันนี้แอดทำขนาดเล็กนะคะ เพราะน้องเป็นคนตัวเล็กนะคะ ไซส์เล็กค่ะอันนี้ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวเราจะมาทำความยาวต่อความยาวอีกนะคะ เสื้อตัวนี้จะมีกระโปรง ต่อกันนะคะติดต่อกันเลย แต่จะเป็นลายสับปะรดนะคะสับปะรดลายยาวลงมาเลยนะคะ เอาบานออกนะคะเป็นแบบว่าบานออก บานออกเก๋ๆเลยค่ะ1 2เดี๋ยววันจันทร์ก็จะต้องเอาไปให้น้องเขาดูก่อนนะคะว่าใส่ได้ไหม ถ้าใส่ไม่ได้แอดก็ต้องมาแก้ใหม่นะคะ1 2 3 4 1 1 2 3 4นี่นะคะ1 2 3 4แล้วก็เชื่อมเลยค่ะ1 2 3 4 1 2แล้วก็โซ่1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2แล้วก็1แล้วก็เป็นจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะแล้วเราก็อย่างนี้เลย จุดกึ่งกลางมุมเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักไปเรื่อยๆค่ะ2 1 2 หนึ่ง สอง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  หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ หนึ่ง สอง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  หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาถึงจุดกึ่งกลางแล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ ดอกลายนี้มันจะใหญ่มากเลยนะคะ ถักไม่กี่ดอกก็ได้เสื้อตัวหนึ่งแล้วนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สอง แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็อย่างนี้ อ้าย ทำไมมือเจ็บมากเลย ไหมกัด ไหมกัดมือ ไหมกัดนิ้ว โอเค แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ ตัดยาวๆไว้ก่อนเลย อ่ะ ไม่ยาวก็ได้ อ่ะ แค่นี้ อ่ะ นี่ไง เสร็จละ ได้แขนได้คอแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ แขน แขน แขนนะคะ โอเค แขนเสร็จแล้ว และคอก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูความยาวกันนะคะ เสร็จแล้วจ้า ต่อแขนต่อขอบต่ออะไรเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูความยาวกันนะว่าจะทำได้ไหม น้องเขาจะเอายาวขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ลองหัดทำดูแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ